สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Let's Eat and Travel Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปไหว้หลวงพ่อโตนะครับ ที่วัดอินทรวิหารกันครับ อินทรวิหารแห่งนี้นะครับ อยู่ที่สี่แยกบางขุนพรหมนะครับ ใกล้กับตลาดเทเวศนะครับ การเดินทางก็เรียกว่าสะดวกเลยครับ ถ้าเกิดจะมารถเมล์เนี่ยก็มีรถเมล์หลายสายเลยนะครับ สามารถมาทางแท็กซี่นะครับ หรือว่าจะขับรถส่วนตัวมาก็มีที่จอดรถนะครับ ซึ่งวัดอินทรวิหารเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดโบราณเลยนะครับ เขาว่ามีมาตั้งแต่ก่อนตั้ง นะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายแล้วนะครับ รวมอายุก็ประมาณ สามร้อย ปีนะครับ ซึ่งที่เนี่ยสมเด็จพุฒาจารย์โตท่านเคยมาบูรณะนะครับ แล้วก็สร้างพระนะครับหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ เป็นพระประธานยืนนะครับ อุ้มบาทนะครับ ซึ่งมีขนาดสูงที่สุดในกรุงเทพนะครับ ในอดีตนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นอันดับที่สองนะครับ รองจากพระ ธรรมกายเทพมงคลนะครับ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอันดับที่สองนะครับ ส่วนเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีคนมาขอพร แล้วก็มีงานประจำปีมาทุกปีเลยนะครับ ซึ่งภายในวัดแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ซึ่งน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตท่านนะครับ เคยได้ประกอบพิธีเอาไว้นะครับ ปลุกเสกเอาไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะนำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยกลับไปเป็นสิริมงคลให้กับตัวนะครับ เอาไปใช้นะครับ ประพรมน้ำมนต์นะครับ ที่บ้านหรือว่าที่ตัวเรานะครับ ใช้อาบก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นบ่อนะครับ ให้เราสามารถไปตักได้นะครับ จะเอาขวดมาใส่เองก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีขวดมาหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ ก็สามารถทำบุญให้กับทางวัดได้นะครับ เพราะทางวัดก็จะมีน้ำมนต์บรรจุขวดเนี่ยเอาไว้ให้เราด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบ่อพระพุทธมนต์นั่นเองนะครับ ภายในก็ยังมีที่นี่มีจุดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายจุดเลยนะครับ เราสามารถไหว้ได้รอบๆก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนที่เป็นวิหารนะครับ ที่เป็น จุดที่บรรจุบ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ก็จะทำให้คล้ายเป็นวิหารครอบเอาไว้นะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยเราสามารถเข้ามา นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นบริเวณนะครับ ใกล้ๆกับวิหารของบ่อน้ำพระพุทธมนต์นะครับ จะมีต้นโพขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีพุทธรูปซึ่งเป็นพุทธรูปนะครับ นั่งแล้วก็พระพุทธรูปยืนอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ ซึ่งจะมีทางเข้าอยู่สองทางนะครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งครับ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรูปสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ หรือหลวงปู่โตอยู่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยติดแอร์นะครับ สามารถเข้าไปนั่งสมาธิได้นะครับ เย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีเปิดสวดบทสวดคาถาชินบัญชรไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เราก็สามารถสวดตามได้นะครับ อันนี้คือเป็นบ่อน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีนะครับรูปปั้นนะครับหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระจารย์โตท่านประทับเป็นองค์ประธานนะครับ แล้วก็มือหนึ่งถือสายสิญจน์เอาไว้แล้วก็นะครับมีเสียงสวด บทคาถาชินบัญชรนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นการเหมือนกับเป็นการปลุกเสกอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราสามารถไปตักน้ำพุทธมนต์เนี่ยได้จากด้านนอกนะครับ ด้านหลังนะครับของตัววิหารตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่เราจะมาตักน้ำก็จะมีรูปสมเด็จพระจารย์โตอยู่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อาจจะมาไหว้ขอพรแล้วก็ขออนุญาตท่านก่อนนะครับ ที่จะตักน้ำพุทธมนต์อันนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่บ่อตรงนี้นะครับเขาก็จะมีกระบวยมี กรวยนะครับ มีที่กรอกให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถ กรอกใส่ขวดกลับไปได้ อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์มาเราสามารถนะครับ ไป บริจาคให้กับทางวัดนะครับ แล้วก็เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปได้นะครับ เพราะก็จะมีบรรจุขวดสำเร็จเอาไว้แล้วก็มีนะครับ พอหลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเข้ามาสู่พระอุโบสถกันนะครับ พระอุโบสถเนี่ยนะครับบุด้วยหินอ่อนนะครับ แล้วก็มีการสร้างเนี่ยที่สวยงามนะครับ เป็นพระอุโบสถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ภายในก็จะมีบรรจุพระประธานนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปหลายองค์นะครับ รวมถึงมีจิตรกรรมไทยที่สวยงามด้วยครับ ซึ่งจิตรกรรมเนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติของท่านสมเด็จพระจารย์โต แล้วก็ วัดต่างๆที่ท่านเคยได้ไปสร้างพระหรือไปบูรณะเอาไว้นะครับ ก็มีหลายๆที่หลายๆจังหวัดเลยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ที่ท่านสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านได้ไปบูรณะ แล้วก็ได้ไปสร้างพระใหญ่เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระนอนหรือพระยืนนะครับ ที่นี่ก็จะมีเป็นประวัตินะครับ นี่คือองค์พระประธานนะครับ ก็จะมีไล่ลำดับกันอยู่สามองค์นะครับ ที่เป็นองค์หลักๆนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็ โปร่งโล่งสบายนะครับ เข้ามานั่งสมาธิได้ผมมาก็เห็นมีคนมานั่งสมาธิกราบพระไหว้ขอพรกันอยู่หลายคนนะครับ อันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นเรื่องราวกับท่านนะครับ ของท่านที่ไปบูรณะวัดต่างๆ แล้วก็มีการไปสร้างพระนะครับ ในที่ต่างๆส่วนใหญ่ท่านจะสร้างเป็นองค์ใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระนอนหรือพระยืนนะครับ อย่างในกรุงเทพที่มีหลักๆก็ที่นี่นะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือวัดใหม่ทองเสนนะครับ แถวแยกเกียรติกายนั่นก็ใช่นะครับ เป็นพระปางป่าเรไรท่านสมเด็จพระจารย์โตท่านก็เคยไปสร้างเอาไว้เช่นเดียวกัน และท่านก็เคยไปบูรณะวัดแห่งนั้นเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถแวะไปนมัสการกันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เราเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับ จิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับ นะครับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากการช้อปปิ้งเดินห้างมาเที่ยววัดนะครับ หรือว่ามาสักการะไหว้พระบ้างก็ดีนะครับ เป็นการทำบุญนะครับ แล้วก็ มานั่งสมาธินะครับ เพื่อให้จิตใจเราสงบมีสมาธิในการทำงาน แล้วก็ทำเรื่องต่างๆได้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับ ถ้าไลค์ฝากกดแชร์นะครับ อย่าลืม Subscribe นะครับ หรือ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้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 งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคนจะได้ติดตามไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ